สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้ยายน้อยมาแบบนี้เด้อจ้ะ บ่มีเวลาพี่น้อง บ่มีเวลาพาพี่พาน้องกินเด้อจ้ะเฮ็ดงานก็เลยถ่ายคิดฮอดพี่ฮอดน้องแม่จ้ะคันบ่หาแนวมาลง หลายก็สิบ่มี ให้พี่น้องมาเยี่ยมมายามเนาะพี่น้องเนาะ พี่น้องมากินข้าวนำกันเด้อจ้ะมื้อนี้พุ่นละยายน้อยเฮ็ดอีหยังได้แล้วยายน้อยจักสิได้กินจ้ะ ลาบพี่น้องลาบอันนี้ลาบสุกเด้อจ้ะลาบหมูลาบหมูสุกพี่น้อง ลาบสุก ลาบหมูสุกจ้ะ แล้วก็มีผักหลากหลายคือเก่าล่ะพี่น้อง นี่ก็ลาบหมู อันนี้ดิบ <laughs> เป็นปอบยายน้อยถ้าเป็นยายน้อยต้องมีดิบกับครูมานำเนาะจ้ะ ถั่วจ้ะ อันนี้ทุเรียนพี่น้อง ทุเรียน ลูกสาวซื้อมาให้จ้ะ <laughs> แล้วก็สะระแหน่ สะระแหน่พี่น้อง ผักกับ ผักซี ผักหอมป้อมนี่ล่ะจ้ะบักถั่วถั่วฝักยาว ใบผักกระเดาก็มีด้วยพี่น้อง ผักกระเดาเด้าดา ผักสะเดาผักกระเดาบ้านเฮานี่ล่ะผักกระเดาขมๆอำลำขมแสบขมนัว ผู้ใดมักก็ว่าแสบผู้ใดบ่มักก็ว่าขมเนาะพี่น้องเนาะ คิดฮอดพี่ฮอดน้องสุผู้สุคนได้จ้า จังไดพี่น้องคนใดที่ยายน้อยบ่ทันเข้าไปเยี่ยมไปยามเดี๋ยวยายน้อยแล้วธุระแล้วสิเข้าไปหาเด้อจ้า เขามาเป็นกำลังแรงใจให้กันเนาะจ้าพี่น้องจ้า กินข้าวแล้วก็มากินหวานต่อเนาะพี่น้องเนาะ ทุเรียน ลูกสาวเขาถือก หวยเขาดวงดีเมื่อวานพี่น้องเขาก็เลยซื้อให้แม่กินน้ำ <laughs> นี่ผู้ใดบ่กินก็กินลาบสุกเด้อจ้าแต่ยายน้อยถนัดดิบจ้า มาจ้าพี่น้องมากินข้าวนำกันค่ะพ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้าพี่น้องจ้าฮักพี่น้องสุผู้สุคนคือเก่าละจ้า สวัสดีค่ะ